สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้งร้านขายยาอยู่จังหวัดเลยนะครับ รีวิว ขออนุญาตรีวิวนะครับ ลูกค้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยใหม่ๆ เลยครับ สีส้มจี๊ดนะครับ กำลังฮิตเลยครับ สีส้ม ร้านนี้ใช้งบประมาณ 200,000 บาทนะครับ ได้ทั้งหมดนี่เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นขอย้ำ เน้นว่าขอไม้อย่างดี กันปลวก กันมอด กันแมลง และกันชื้น กันน้ำได้อย่างดีนะครับ บางทีมีเด็กดื้อทำน้ำหก หรือฝนสาดอะไร จะได้กัน จะได้ใช้กันน้ำได้อย่างดี ใช้ยาวๆ เลยนะครับ ใช้ไม้เขียวกันชื้น กันมอด กันปลวก กันแมลงนะครับ ใช้แบบไม่ต้องฉีดปลวกเลยครับ ไม้ดีและทนอยู่แล้วนะครับ มาดูชั้นวาง ชั้นวางกลางบ้านนะครับ ชั้นวางยานะครับ ตัวนี้สูง 120 ลึก 60 ยาว 180 นะครับ ลูกค้าใช้สองตัว เป็นแผ่นชั้นกระจกปรับระดับได้นะครับ แผ่นชั้นกระจกปรับระดับได้ เคาน์เตอร์ยาวรวมทั้งหมด 8 เมตรนะครับ นับตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ฝั่งนี้ 4 เมตร ฝั่งนี้ก็ 4 เมตรนะครับ เอ้ย ยาวทั้งหมด 8 เมตรนะครับ นับตั้งแต่ตรงนี้โค้ง อันนี้โค้งด้านในนะครับ ที่ปรึกษา ที่ปรึกษามีที่เก็บเก้าอี้ มีช่องเก็บเอกสาร ชั้นกระจกด้านใน ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ ต่อครับ ชั้นวางยาไม่มี เคาน์เตอร์ตู้ยาครีมไม่มีประตูปิดนะครับ สามารถปรับระดับได้หรือเพิ่มชั้นได้นะครับ ทางเข้าออก ทางเข้าออกแบบเปิดปิด มีบานสวิงด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เปิดปิดอย่างนี้ แล้วก็บานสวิง ทางเข้าออกมีบานสวิงนะครับ ประตูปิดเปิด สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ มุมโค้งด้านหน้า ตัวนี้แคชเชียร์ ด้านหลังจะเป็นแคชเชียร์ ด้านหน้าจะติดคำบรรยายนะครับ อันนี้ด้านหน้าที่ปรึกษาเป็นขาวเรียบนะครับ สำหรับติดคำบรรยาย กระจกท็อปบน ด้านท็อปด้านบน เจาะทะลุ เจาะฝังกระจกนะครับ ทะลุมองเห็นด้านล่าง มองเห็นยาได้เลยนะครับ อันนี้เคาน์เตอร์ มาดูตู้โชว์ ตู้โชว์ยาหรือหลังเภสัช เป็นลูกค้าขอเป็นแผ่นชั้นไม้ ด้านหลังเป็นกระจกเงา ตอนนี้แผ่นชั้นไม้ก็ปรับระดับได้นะครับ จะมีแขนรับด้านล่าง สามารถปรับระดับเองได้เลยนะครับ ข้างล่างไม่เอาประตูปิด อยากจะไว้เป็นพื้นที่สำรองยาแต่แบบไม่เอาประตูปิดนะครับ ท็อปด้านตู้นี้ติดสีส้มให้ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ตู้ลูกค้าใช้เป็นตู้ความกว้าง 90 เซนลึก 40 สูง 220 เซนนะครับ ทุกตู้เลยนะครับ อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมด 8 ตู้ เอ้ย 10 ตู้นะครับ 10 ตู้ ตัวนี้ติดเสา ช่างก็บิ้วทำใส่ครอบปลั๊กไฟให้ แล้วก็เป็นแผ่นชั้นเล็กๆ สามารถถอดได้เหมือนกันครับ แผ่นชั้นสามารถถอดได้ทุกชั้นนะครับ ช่องเสาไม่ต้องกลัวเสียประโยชน์นะครับ ทำได้ครับ บิ้วให้ครับ อันนี้ 10 ตู้ 90 เซน 10 ตู้ 1 เมตร 1 เมตร ปิด ตู้ 1 เมตร สองตู้ ปิดกั้นห้อง กั้นห้องทำงานนะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ